สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีแดดด้วยค่ะ ความหนาวของวันนี้นะคะก็จะประมาณ ลบแปดองศาค่ะแต่ในความรู้สึกของร่างกายเราก็จะมาประมาณลบสิบห้าองศานะคะคือหนาวมากเลยค่ะ แต่วันนี้มีแดดออกด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินตามรอยนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ไปชมบรรยากาศรอบๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้นะคะคือเราจะเดินลัดเลาะไปจนถึงอีกมุมหนึ่งของฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ ซึ่งจะเป็นสนามวิ่งเล่นของสุนัขค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนนะคะสำหรับ คนที่มีสุนัขที่เขาเลี้ยงสุนัขไว้เขาก็จะพาสุนัขไปวิ่งออกกำลังกายค่ะ ปกติถ้ามาเดินกับหิมะแบบนี้นะคะจะต้องใส่ลักเก็ตค่ะเพื่อจะทำให้เดินสะดวก และจะทำให้เวลาเราเดินนี่เท้าเราไม่จมไปกับหิมะ เผอิญดิฉันไม่มีค่ะก็เลยไม่ได้ใส่ เพราะว่าไม่ค่อยได้เดินแบบนี้เท่าไหร่นัก ที่นี่นะคะสำหรับหน้าร้อนนี่จะรกมากเลยค่ะจะมีหญ้าเหมือนหญ้าคาบ้านเราเนาะ สูงขึ้นท่วมหัวเลยค่ะจะเดินลำบากมากเลยค่ะและวันดีคืนดีก็จะมีตัวเก้งออกมาเดินเล่น อันนี้มันเป็นทางคนเดินนี่หรอก
Maman, est-ce qu'on fait inverse?
โน่นเราไปทางนู้นได้เห็นไหมทาง ตอนนี้เราก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะใกล้ถึงจุดมุ่งหมายแล้วค่ะ ค่ะที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็เหมือนกับเป็นสนาม เอาไว้ให้สุนัขมาเดินเล่นโอ้ยเหนื่อยเดิน ก็จะมีคนพาสุนัขมาเดินเล่นเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวซูมให้ไกลๆ ปล่อยสุนัขวิ่งเล่นได้ตามสบายเลยนะคะแล้วมันจะมีรั้วกั้นค่ะสุนัขออกมาข้างนอกไม่ได้ ที่จอดรถ วันนี้หนาวมากแต่อากาศดีค่ะ เหมาะสำหรับการเดินออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ทราบว่าคลิปที่ดิฉันทำนี่จะมีประโยชน์ กับทุกท่านหรือเปล่านะคะ แต่ดิฉันก็ตั้งใจนำเสนอค่ะ ตั้งใจทำสำหรับทุกๆท่านนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ดิฉันขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ
พักสายตาเถิดนะคนดี กลับลงตรงนี้ ที่ที่มีแต่เราสองคน ผ่านเรื่องราวผ่านงานผ่านคนสับสนหลายความบางเวลาต้องการสักคน ไว้คอยปลอบใจ เข้าใจ พูดคุย
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ